จบลงไปแล้วนะครับสำหรับฟุตบอลในฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับและนี่คือการสรุปภาพรวมทั้งหมดครับของ 5 ลีกใหญ่ในฟุตบอลยุโรปรวมถึงถ้วยรางวัลถ้วยใหญ่ทั้ง 3 ถ้วยด้วยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นบ้างในซีซั่นนี้มีอะไรน่าสนใจครับไปติดตามได้ในเกมเอละเลงข่าวครับ
วันนี้มาร่วมเป็นคนพลังกีฬากับพวกเรากับเสื้อดูกี้ Everyday ราคาไม่แพง 350 บาทไม่ขาดไม่เกินเชิญอุดหนุนได้ที่ LINE Shop นะจ๊ะ อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
ขออนุญาตเริ่มต้นกันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับ เพราะว่านี่คือลีกที่ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะครับในบรรดาฟุตบอลยุโรปครับ เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นดำเนินเรื่องราวเสมือนกับภาพยนตร์ดราม่าเลยนะครับ ทั้งในแง่ของการลุ้นแชมป์ การลุ้น top four และก็การลุ้นตกชั้น ในตอนแรกเนี่ยแมนซิตี้เหมือนจะลอยลำคว้าแชมป์ซะแล้วนะฮะ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยพวกเขาเป็นจ่าฝูง โดยมีแต้มนำห่างอันดับที่2เนี่ยถึง 14 คะแนนครับ อย่างไรก็ตามนะครับทัพหงแดงของเจอร์เก้นคล็อปครับก็เก็บแต้มไล่ล่าตามมาเรื่อยๆ ในขณะที่ครับเรือใบสีฟ้าของเป๊ปเนี่ยนะครับก็มีการพลาดท่าทำแต้มหลุดมือไปบ้าง จนเหลือช่องว่างห่างจากลิเวอร์พูลเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นครับ แล้วพอมาเหลือคะแนนเดียวเนี่ยนะครับทั้ง2ทีมเนี่ยก็ถือว่าต้องลุ้นต้องบี้ต้องบดกันยาวๆเลยนะครับจนถึงวันสุดท้ายเลยและแม้ว่าทัพซิตี้นั้นจะโดนแอสตันวิลล่าออกนำไปก่อน 2-0 แต่พวกเขาก็ยิง 3 ลูกรวดนะครับแล้วก็ช่วยให้กลับมาคว้าชัยได้สำเร็จ แล้วก็ช่วยให้กลับมาคว้าชัยชนะได้สำเร็จนะครับก่อนจะคว้า trophy พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครองครับซิตี้นั้นจบซีซั่นด้วยคะแนนทั้งหมด 93 คะแนนครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจบซีซั่นที่ 92 คะแนนก็ถือเป็นการลุ้นแชมป์ระหว่าง 2 ทีมที่มีมาตรฐานค่อนข้างสูงในซีซั่นนี้ครับส่วนในพื้นที่ top 4เนี่ยนะครับการคว้าโควต้า UCL เนี่ยตกเป็นของเชลซีอันดับ 3 ในขณะที่อันโตนิโอคอนเต้นั้นสร้างเซอร์ไพรส์พาท็อตแนมฮอสเปอร์แซงหน้าอาร์เซนอลขึ้นมาจบที่อันดับ 4 ได้สำเร็จ แล้วก็คว้าโควต้าสุดท้ายของเวทียุโรปถ้วยใหญ่ไปได้นะครับส่วนโควต้ายูโรปาลีกและก็คอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะครับก็มีดราม่าในช่วงท้ายเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยทีมที่มีโอกาสที่จะแซงหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นไปอยู่อันดับ 6 ได้สำเร็จเนี่ยปรากฏว่าพวกเขาพ่ายแพ้ในนัดสุดท้ายครับและแม้ว่าปีศาจแดงนี่จะพ่ายแพ้คริสตัลพาเลซ 1-0 แต่การที่เวสต์แฮมนั้นไม่ชนะ แล้วก็พลาดท่าไปแพ้ไบรตัน 3-1 เนี่ยแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยนะครับต้องตกไปเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกแทนนั่นเองครับส่วนในโซนตกชั้นเนี่ยนะครับก็ลุ้นกันหนักจนถึงวินาทีสุดท้ายเลยครับลีดส์ยูไนเต็ดครับโชคดีที่เอาตัวรอดมาได้หลังเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้ 2-1 ส่วนเบอร์ลี่ครับแพ้นิวคาสเซิลในเกมสุดท้ายร่วงสู่เดอะแชมเปี้ยนชิพตามวัตฟอร์ดและนอริชซิตี้ในท้ายที่สุดแล้วมาต่อที่ตำแหน่งดาวซัลโวนะครับตอนแรกเนี่ยดูเหมือนกับว่าโมฮัมเหม็ดซาลาห์ของลิเวอร์พูลมีประตูนำคู่แข่งไปไกลมากแต่มาฟอร์มแผ่วในช่วงต้นปี 2022 นะครับ แล้วก็โดนซอนเฮนมินนั้นตามจี้มาติดๆและสุดท้ายพวกเขาทั้งคู่ครับคว้ารางวัลดาวซัลโวร่วมกันที่ 23 ประตูครับ รางวัลอื่นๆเนี่ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องของรางวัล clean sheet ใช่ไหมฮะถุงมือทองคำเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของอาริซอนครับที่ได้รางวัลไปคู่กับเอเดซอนโมราเรสนั่นเองนะครับส่วนผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมากว่าเอ๊ะใครจะได้สุดท้ายประกาศออกมาครับเป็นเจคเอ็นคล็อปนะครับก็กลายเป็นดราม่าพอสมควรนะครับว่าเอ๊ะทำไมเป๊ป กูเดล่าถึงไม่ได้อันนี้ก็แล้วแต่ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาแล้วกันนะครับลีกถัดมาที่น่าสนใจนะครับถ้าวัดกันตามประชากรที่ติดตามลีกเนี่ยผมว่าลีกนี้อยู่ใน ranking อันดับ 2 แล้วก็ใกล้เคียงอันดับ 3 มากๆนะครับนั่นคือลาลิก้าสเปนนั่นเองครับถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีของราชันชุดขาวเลยนะครับเพราะแม้ว่าเขาจะถูกตั้งคำถามเกี่ยวกับขุมกำลังที่ไม่มีคริสเตียโน Ronaldo เซร์คิโอ รามอส ราฟาเอล วารานในขณะที่แกนหลักอย่างเบนเซม่าโทนี่ โครส ลูก้า โมดริชก็เข้าสู่ช่วงโรยลาแล้วแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับนายใหญ่ของทีมอย่างคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยก็สามารถพาทีมยึดแชมป์ลาลิก้ามาครองได้สำเร็จเป็นสมัยที่ 35 แล้วนะครับมีการการันตีการเป็นแชมป์ล่วงหน้าตั้งแต่เดือนเมษายนเลยด้วยซ้ำในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยนะครับยังเหลือแมตช์การแข่งขันอีกถึง 4 แมตช์โดยมีแต้มห่างจากบาร์เซโลนาอันดับ 2 ไกลถึง 13 คะแนนเลยนะครับก็ต้องยอมรับนะครับว่าปีนี้เนี่ยไม่มีใครเหนือกว่าพวกเขาอีกแล้วในสเปนนะครับอันเชลอตติสามารถผสมผสานแข้งวัยหนุ่มกับแข้งวัยเก๋าได้อย่างลงตัวสุดๆส่วนบาร์ซ่าของชาบี เอร์นันเดสครับก็พอเข้ามาแล้วเนี่ยถือว่ายกระดับทีมขึ้นมาได้ดีมากๆไต่อันดับจากอันดับ 9 ขึ้นมาอยู่อันดับ 2 ได้ครับแม้ว่าสุดท้ายเนี่ยจะจบฤดูกาลแบบมือเปล่าแต่ก็ต้องยอมรับว่าบาร์ซ่านั้นมีแนวโน้มที่ดีครับที่จะกลับมาเป็นคู่ต่อกรที่สูสีกับราชันชุดขาวในซีซั่นหน้าส่วนทัพตราหมีแชมป์เก่านะครับจบฤดูกาลด้วยอันดับ 3 ครับคว้าโควต้า UCL ไปครองร่วมกับเซบียาแล้วก็ทางด้านเรอัลเบติสกับเรอัลโซเซดัดเนี่ยนะครับได้สิทธิ์ไปลุยศึกยูโรปาส่วนโควต้าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยตกเป็นของบียาร์เรอัลทีมอันดับ 7 ครับโซนตกชั้นมีดราม่าเล็กน้อยนะครับเพราะว่ากรานาดาที่เคยอยู่อันดับ 16 ดันพลาดสะดุดในแมตช์สุดท้ายก็เลยตกมาอยู่อันดับ 18 กอดคอเลมันเต้และอาราเบสร่วงลงไปสู่เซกุนดาข้ามมาดูรางวัลส่วนตัวกันบ้างครับดาวซันโวปีนี้ในวันที่ไม่มี Ronaldo และ Messi ที่ลาลิก้าเนี่ยสุดท้ายตกเป็นของคาริมเบนเซม่าครับเพราะเขาเฉิดฉายในลาลิก้าแบบสุดๆไปเลยครับยืนยันด้วยผลงาน 27 ประตูในลีกทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างยาโกอาสปาร์ถึง 9 ประตูเลยนะครับและนอกจากจำนวนประตูแล้วเนี่ยเบนเซม่ายังโดดเด่นในเรื่องของการสร้างสรรค์เกมด้วยซีซั่นนี้ครับเจ้าตัวเกือบคว้ารางวัลจอมแอสซิสต์ได้น่าเสียดายครับที่เขาแอสซิสต์น้อยกว่าอุสมานเดเบเล่แค่ 1 ครั้งเท่านั้นครับเดเบเล่ทำไป 13 ครั้งในขณะที่เบนเซม่า 12 ครั้งครับภาพรวมในลาลิก้าสเปนนะครับก็ถือว่าจบเร็วมากๆนะครับแล้วก็จบเร็วคล้ายๆกับลีกนี้เลยครับนี่เป็นลีกที่ได้รับความนิยมสูงเหมือนกันครับที่ประเทศไทยนั่นคือบุนเดสลีกาเยอรมันนั่นเองครับบาเยิร์นมิวนิกครับที่เปลี่ยนผู้จัดการทีมจากฮันซี่ฟลิกมาเป็นยูเลียนนาเกลมันและแม้ว่าจะเป็นการคุมทัพแค่ซีซั่นแรกครับแต่ว่านาเกลมันยังคงรักษามาตรฐานของทัพเสือใต้ไว้ได้ดีมากๆในบุนเดสลีกานะครับด้วยขุมกำลังที่ก็ถือว่ายอดเยี่ยมครับมันจะเป็นอาวุธหนักอย่างโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้โทมัสมุลเลอร์แซดกรานาบีเลรอยซาเน่คิงลิสโกรมองล้วนเป็นคนสำคัญมากๆของบาเยิร์นนะครับยิงคู่แข่งไปมากถึง 97 ประตูเลยไม่แปลกเลยครับที่พวกเขาเนี่ยจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ 10 ปีติดต่อกันโดยบาเยิร์นนั้นมีแต้มห่างรองจ่าฝูงอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ถึง 8 แต้มแถมยังคว้าแชมป์ก่อนจบซีซั่นถึง 4 นัดเหมือนกันครับอันดับที่ 3 และอันดับที่ 4 ครับเป็นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นและอาร์เบไลป์ซิกที่คว้าโควต้าแชมเปี้ยนลีกไปครองร่วมกับทัพเสือเหลืองในขณะที่พื้นที่ยูโรป้า ตกเป็นของยูเนียนเบอร์ลินและไฟส์บวก ส่วนโคโลนทีมอันดับ 7 ครับคว้าตั๋วไปลุยคอนเฟอเรนซ์ลีกซีซั่นหน้าสำหรับ 2 ทีมที่ต้องตกไปเล่นในลีกา2นะครับประกอบไปด้วยทางด้านของบิเลเฟลแล้วก็กรอยเทอร์เฟิร์ดนะครับแต่อันดับ 16 ของบุนเดสลีกาเยอรมันอย่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยนะครับเมื่อไปเล่นเพลย์ออฟกับฮัมบวร์กแล้วเนี่ยพวกเขารอดตกชั้นครับเพราะพวกเขาเอาชนะฮัมบวร์กได้สำเร็จ แล้วก็อยู่รอดปลอดภัยต่อไปครับในส่วนการชิงรองเท้าทองคำหรือว่ารางวัลดาวซัลโวถือว่าเข้มข้นมากๆเพราะนอกจากโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีกองหน้าคนอื่นๆที่ร่วมลุ้นไปด้วยไม่ว่าจะเป็นเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์พาทริกชิกหรือว่าคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับเวทีบุนเดสลีกาเนี่ยยังถือว่าเป็นของตายของเลวานอยู่ดีครับตลอดซีซั่นครับเจ้าตัวกดไปคนเดียว 35 ประตูคว้ารางวัลดาวซัลโวไปครองเป็นสมัยที่ 7 แล้วนะครับส่วนรางวัล top assist เนี่ยตกเป็นของโทมัสมุลเลอร์เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับที่ปีนี้จ่ายให้เพื่อนทำประตูไปทั้งหมด 18 ครั้ง สิ่งที่น่าสนใจมีอยู่อย่างหนึ่งครับแม้ว่าบุนเดสลีกาเนี่ยจะมียอดกองหน้าเยอะแยะมากมายนะครับแต่ดูเหมือนว่าซีซั่นหน้าเนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่เปลี่ยนไปเพราะตอนนี้เลวานดอฟสกี้ประกาศชัดเจนมาก ๆ ว่าเฮ้ยเขาไม่อยากต่อสัญญากับเสือใต้แล้วเขาอยากจะย้ายทีมส่วนฮาแลนด์นั้นซบตักแมนซิตี้เป็นที่เรียบร้อยในขณะที่พาทริกชิกและคริสโตเฟอร์เอ็นกุนคูก็ได้รับความสนใจจากเหล่าสโมสรยักษ์ใหญ่นอกลีกเยอรมันเยอะแยะมากมายหลังจากนี้คงต้องมารอดูนะครับว่าบุนเดสลีกาเยอรมันในซีซั่นหน้าหากไม่มีตัวรุกเหล่านี้เนี่ยจะมีหน้าตาเป็นยังไงบ้างแต่ว่าอาจจะมีซาดิโอมาเน่ก็ได้ครับลีกที่ 4 ครับเซเรียอาอิตาลีครับนี่คือลีกที่โอ้โหแฟนๆชาวไทยเริ่มกลับมาคึกคักกันอีกครั้งนะครับเพราะว่าทีมที่เข้าป้ายคว้าแชมป์เนี่ยเป็นยอดทีมที่ใครก็ตามที่อยู่เมืองไทยเนี่ยจะอินกับทีมนี้มากๆเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับเอซีมิลานคือเจ้าแห่งยุโรปอย่างแท้จริงและมีแฟนบอลในประเทศไทยนั้นเยอะมากๆอีกหนึ่งทีมครับและพวกเขาในปีนี้เนี่ยนะครับก็สามารถกลับมาคว้าแชมป์เซเรียอาได้อีกครั้งในรอบ 11 ปีเลยครับการลุ้นแชมป์เนี่ยก็ลุ้นกันจนวินาทีสุดท้ายนะครับเพราะว่าคู่แข่งของเอซีมิลานอย่างอินเตอร์เนี่ยก็ตีขึ้นมาตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับมีห่างกันอยู่ไม่กี่แต้มและปิดท้ายซีซั่นด้วยการที่เอซีมิลานเนี่ยนำอินเตอร์มิลานอยู่เพียงแค่ 2 แต้มเท่านั้นครับฝั่งพระรองอย่างอินเตอร์มิลานเองเนี่ยแม้ว่าจะเสียอันโตนิโอคอนเต้แล้วก็โรเมลูลูกากูนะครับแต่ก็ต้องชื่นชมซิโมเน่อินซากิที่ยังคงเดินหน้าต่อสู้จนพาทีมคว้าถ้วยซูเปอร์โคปาอิตาเลียนาได้นะฮะแถมในลีกเนี่ยยังจบรองจ่าฝูงอีกต่างหากก็ถือว่าไม่ได้แย่เลยนะครับสำหรับอินเตอร์มิลานแต่ที่น่าเป็นห่วงที่สุดเนี่ยผมว่าคงหนีไม่พ้นทีมอย่างยูเวนตุสครับที่มาตรฐาน drop อย่างต่อเนื่องแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะคว้ากองหน้าฟอร์มฮอตอย่างดูซานวลาโฮวิชมาร่วมทัพได้ในตลาดหน้าหนาวแต่ก็จบได้เพียงแค่อันดับ 4 เท่านั้นครับส่วนเรื่องโควต้า UCL ใช่ไหมก็มี AC มิลานมีอินเตอร์มิลานแล้วก็มีทีมอันดับ 3 อย่างนาโปลีส่วนทีมอันดับ 4 ก็เป็นยูเวนตุสที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับในขณะที่โควต้ายูโรปาลีกครับตกเป็นของลาซิโออันดับที่ 5 และโรม่าอันดับที่ 6 ส่วนฟิออเรนติน่าจบในอันดับที่ 7 ต้องไปลุยในศึกคอนเฟอเรนซ์ในซีซั่นหน้าส่วนทีมที่ต้องตกชั้นไปเล่นในเซเรียบีครับประกอบไปด้วยบ๊วยและก็รองบ๊วยอย่างเวเนเซียและเจนัวส่วนกายารีอันดับ 18 ตกม้าตายในนัดสุดท้ายนะครับหลังทำได้เพียงแค่เสมอกับเวเนเซีย 0-0 ส่งผลให้พวกเขาต้องตกชั้นตามเวเนเซียไปในที่สุดฤดูกาลนี้เนี่ยถือว่ามียอดเพชฌฆาตที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นลาตาโร มาร์ติเนส ทัมมี่ อับราฮัม ดูซาน วลาโฮวิช ราฟาเอล เลอา โอลิเวีย ชิรู และซลาตัน อิบราฮิโมวิช แต่บทสรุปนะครับกลายเป็นของคนนี้อีกแล้ว ชิโล อิโมบิเล่นั่นเองครับกองหน้าวัย 32 ปีของลาซิโอที่คว้าตำแหน่งดาวซัลโวไปครองด้วยจำนวนประตูทั้งหมด 27 ประตูนำหน้าวลาโฮวิชอันดับ 2 เพียง 3 ประตูเท่านั้น และตำแหน่งจอมแอสซิสต์ตกเป็นของโดเมนิโก เบราดีของซาซูโอโร ที่แอสซิสต์ไปทั้งหมด 14 ครั้งครับลีกสุดท้ายครับลีกเอิงที่หลายคนบอกว่าเป็นลีกปั๊ม bot นะฮะผมทำคลิปไปมีคนบอกว่าโอ้ยนี่ลีกนี้ลีก bot ไว้ปั๊ม stat อ่ะมาดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่านายใหญ่อย่างมาริซิโอ ปอเชติโน่นะครับจะถูกตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับการเข้ามารับหน้าที่ในกรุงปารีสเนี่ยนะครับแล้วก็ตั้งคำถามเรื่องฝีมือว่าเฮ้ยดีพอหรือเปล่าที่จะคุมซูเปอร์สตาร์หลายๆคนที่อยู่ในทีมแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับด้วยความที่เต็มไปด้วยยอดนักเตะเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากมากนะที่เขาจะคว้าแชมป์ลีกเอิงนะครับแนวรุกคนสำคัญอย่างคิเลียน เอ็มบัปเป้เนี่ยก็ส่งผลทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าป้ายคว้าแชมป์ลีกเอิงไม่ยากเย็นนักตั้งแต่เดือนเมษายนแล้วโดยมีแต้มห่างอันดับที่2ไกลมากถึง15คะแนนนะฮะในขณะที่แชมป์เก่าอย่างเลวเนี่ยหลุดสารบบตกไปอยู่อันดับ10เลยและสำหรับโควต้ายุโรปโอลิมปิกมาร์เซยอันดับที่2และโมนาโกอันดับที่3กอดคอกับเปเชคว้าตั๋วไปลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นหน้าส่วนโควต้ายูโรปาลีกนะครับตกเป็นของแรนส์ทีมอันดับที่4และน็องส์ครับที่คว้าโควต้าจากการเป็นทีมแชมป์เฟรนช์ครับส่วนนีสอันดับที่5เนี่ยคือตัวแทนไปลุยศึกคอนเฟอเรนซ์ในซีซั่นหน้านั่นเองนะครับโซนตกชั้นครับมี2ทีมกอดคอตกชั้นลงไปเล่นในลีกเดอร์สอย่างเป็นทางการแล้วโดยหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอดีตทีมเก่งลีกเอิงอย่างบอร์โดนะครับที่ต้องตกไปในฐานะบ๊วยหลังเก็บชนะได้เพียงแค่6นัดเท่านั้นตลอดฤดูกาลส่วนอีกทีมที่ต้องตกชั้นไปก็คือเมสนั่นเองนะครับเป็นทีมอันดับ19ที่พ่ายแพ้ต่อปารีสในแมตช์สุดท้ายแบบย่อยยับถึง 5-0 ส่วนอันดับ 18 อย่างแซงเอเตียนเนี่ยนะครับก็ไปลุ้นเพย์ออฟกับโอแซแล้วปรากฏว่าแพ้จุดโทษหลังเกมนี่มีดราม่าด้วยนะครับมีแฟนบอลลงมาต่อยนักบอลกันด้วยและสุดท้ายเนี่ยแซงเอเตียนก็ตกชั้นไปตามระเบียบนะครับและรางวัลดาวซัลโวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับเราก็พูดชื่อเขาไปแล้วเอ็มบัปเป้ครับ28 ประตูเถลิงตำแหน่งดาวซัลโวลีกเอิงอีกครั้งนะฮะแถมเจ้าตัวเนี่ยยังเหมารางวัลจอมแอสซิสต์ประจำซีซั่นไปอีกด้วยที่น่าฉงนใจมีเพียงอย่างเดียวครับคือผลงานของเลโอเนล Messi ที่ยิงได้เพียงแค่6ประตูเท่านั้นทั้งที่ซีซั่นก่อนเนี่ยเจ้าตัวเพิ่งจะพกดีกรีดาวซัลโวลาลิก้ามาหมาดๆนะครับแต่ก็ยังดีครับที่ Messi เนี่ยยังคงรักษามาตรฐานเรื่องการสร้างสรรค์เกมได้ปีแรกในลีกเอิงของเขาเนี่ยแอสซิสต์เป็นรองแค่เอ็มบัปเป้เท่านั้นโดยมีจำนวนแอสซิสต์อยู่ที่14 ครั้งครับในขณะที่เอ็มบัปเป้นั้นแอสซิสต์ไปทั้งหมด 17 ครั้งนี่คือภาพรวมของ 5 ลีกใหญ่ยุโรปนะครับทีนี้ไปดูฟุตบอลทั่วยุโรปบ้างว่ามีอะไรสำคัญบ้างไฮไลท์สำคัญของโลกลูกหนังในซีซั่นนี้เนี่ยนะครับคือการดวลกันอีกครั้งในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของเรอัลมาดริดและลิเวอร์พูลครับอดีตคู่ชิงปี 2018 และต้องยอมรับว่า UCL ซีซั่นนี้เนี่ยมีเรื่องน่าเซอร์ไพรส์มากมายครับโดยเฉพาะทางฝั่งราชันชุดขาวที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาได้ถึงรอบชิงนะฮะเพราะขุมกำลังของพวกเขาเนี่ยไม่ได้โดดเด่นเหมือนยุค BBC แต่ว่าท้ายที่สุดอันเชลติครับพาทีมชุดนี้ไล่ปราบของแข็งทั้งเปแอสเช เชลซีแมนซิตี้และแน่นอนก็ปราบลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้สำเร็จครับการคว้าแชมป์ครั้งนี้ครับทำให้เรอัลมาดริดนั้นเป็นแชมป์สมัยที่ 14 ซึ่งก็เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็อันเชลติเนี่ยยังสร้างสถิติกลายเป็นกุนซือคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าถ้วยบิ๊กเอียร์ได้มากที่สุดที่จำนวน 4 สมัยจากการเข้าชิงทั้งหมด 5 ครั้งครับส่วนรางวัล top scorer หรือว่าดาวซัลโวครับตกเป็นของคาริมเบนเซม่าตามคาดเลยครับจำนวนประตูเนี่ย15 ประตูห่างจากอันดับ 2 อย่างเลวานดอฟสกี้ 2 ประตูเท่านั้นก็ถือว่าการคว้าแชมป์ครั้งนี้เนี่ยมันทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากครับที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์คนต่อไปส่วนตำแหน่งจอมแอสซิสต์เนี่ยนะครับตกเป็นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่จ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูได้ทั้งหมด 7 ครั้งครับมากกว่าเรรอยซาเน่ และวินิซิอุสจูเนียร์อันดับ 2 เพียงแค่1แอสซิสต์เท่านั้นครับสลับมาดูยูโรปาลีกกันบ้างนะครับยูโรปาลีกซีซั่นนี้เนี่ยมีทีมดังตบเท้าเข้าร่วมมากมายครับแต่ใครจะเชื่อครับคู่ชิงเนี่ยกลับกลายเป็นม้ามืดอย่างไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากเยอรมันและกลาสโกว์เรนเจอร์จากสกอตแลนด์ครับสำหรับเรนเจอร์เนี่ยนะครับพวกเขาผ่านด่านหินในรอบน็อกเอาท์มาได้ไม่ว่าจะเป็นเรอัลเบติสบาร์เซโลนาและเวสต์แฮมในขณะที่แฟรงก์เฟิร์ตครับฟอร์มแรงปราบทั้งดอร์ทมุนด์เรดสตาร์เบลเกรดบราก้าและไลป์ซิกก็ถือว่าผลงานในรอบน็อกเอาท์เนี่ยไม่ธรรมดาทั้งคู่นะฮะแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยทั้ง2ทีมก็เล่นกันอย่างดุเดือดจบเกม 90 นาทีด้วยสกอร์ 1-1 ก่อนจะเข้าสู่ช่วงต่อเวลาพิเศษ ยังไม่มีใครกินกันได้ลงแล้วก็ไปลุ้นกันต่อในเรื่องของการดวลจุดโทษและกลายเป็นว่าแฟรงก์เฟิร์ตนั้นแม่นเป้ามากกว่าฮะเอาชนะไปด้วยสกอร์ 5-4 คว้าแชมป์ยูโรปาลีกไปครองได้สำเร็จแถมยังคว้าตั๋วลุยศึก UCL ซีซั่นหน้าได้อีกด้วยนะครับยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกครับสำหรับคอนเฟอเรนซ์ลีกนั้นถือเป็นถ้วยยุโรปรายการใหม่นะฮะที่เพิ่งเริ่มต้นในซีซั่นนี้เป็นครั้งแรกและทีมดังๆที่ต้องลงเล่นในรายการนี้ก็ประกอบไปด้วยเลสเตอร์ซิตี้ PSV Eindhoven โอลิมปิกมาร์เซย์เฟเยนูร์ดแต่อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าจับตามองก็คือโรม่าของกุนซืออย่างโจเซ่มูรินโญ่ครับที่ร้างราจากถ้วยแชมป์มานานหลายปีครั้งสุดท้ายที่มูรินโญ่คว้าแชมป์มาครองได้เนี่ยต้องย้อนกลับไปในปี 2017 ครับที่เจ้าตัวสามารถพาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ยูโรปาได้สำเร็จเส้นทางของโรม่าในรายการนี้เนี่ยพวกเขาผ่านมาได้ทั้งการเจอกับวิสเฮดในรอบ 16 ทีมสุดท้ายโบโดกริมในรอบ 8 ทีมและผ่านเลสเตอร์ซิตี้ในรอบรองชนะเลิศจนสามารถเข้ามาชิงกับเฟเยนูร์ดได้สำเร็จก่อนจะคว้าชัยชนะด้วยสกอร์ 1-0 ส่งผลให้ทัพหมาป่ากรุงโรมครับสามารถคว้าถ้วยยุโรปได้เป็นครั้งแรกในรอบ 60 ปีของสโมสรนอกจากนี้นะครับโจเซ่มูรินโญ่เนี่ยฮะยังสร้างสถิติเป็นกุนซือคนแรกที่พาทีมที่ตัวเขาเองคุมด้วยนะฮะคว้า 3 ถ้วยหลักของยุโรปครบทุกใบนับตั้งแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูโรปาลีกและคอนเฟอเรนซ์ลีกครับนี่ก็ถือเป็นถ้วยที่ตัวเขาเองรอคอยเหมือนกันเพราะว่ามันไม่เคยมีใครทำได้นะฮะเพราะว่ามันเพิ่งจัดเป็นปีแรกใช่ไหมแล้วถ้าเขาทำได้เนี่ยเขาก็จะกลายเป็นกุนซือในหน้าประวัติศาสตร์คนแรกที่คว้าถ้วยได้ครบทุกใบเลยก็ไม่แปลกใจที่เจ้าตัวนั้นหลั่งน้ำตาออกมานะครับและนี่คือบทสรุปของทุกถ้วยทุกลีกบนเวทียุโรปนะครับมันถือว่าเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่สนุกครบรสมากๆถูกใจคอบอลอย่างเราโดยแท้จริงเลยครับอย่างไรก็ตามนะครับหลังจากจบซีซั่นนี้เนี่ยยังมีอีกหลายไฮไลท์สำคัญที่น่าจับตามองครับนั่นก็คือตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์บางทีครับอาจมีดีลลึกลับมี big deal มีดีลขอมดำดินที่ยิ่งกว่าเอร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ก็ได้ผมว่ารอติดตามเซอร์ไพรส์ในเรื่องของการซื้อขายกันได้เลยครับและถ้าคุณอยากติดตามข่าวสารแบบครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อขายเนี่ยนะฮะติดตามได้เลยครับที่เพจเกมเองไม่ใช่ผมล้อเล่นนะฮะที่ขอบสนามเนี่ยนะครับก็ติดตามได้ทุกๆคอนเทนต์ของขอบสนามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้เกมเองเกมเองละเลงข่าวและขอบสนามด้วยนะครับสุดท้ายแล้วครับคุณประทับใจกับถ้วยใบไหนมากที่สุดแชมป์ลีกของ5ลีกใหญ่หรือว่าถ้วย UCL หรือว่าถ้วยยูโรปาลีกหรือว่าถ้วยยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกลองคอมเมนต์เข้ามาประทับใจโมเมนต์ไหนมากที่สุดถ้าเรารวมโมเมนต์หลายๆโมเมนต์มาได้ที่คุณคอมเมนต์เนี่ยเราอาจจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกมาว่าเป็นแบบเฮ้ย5โมเมนต์ประทับใจของปี 2021-2022 อะไรแบบเนี้ยโดยผลโหวตจากเพื่อนๆทุกคนนะฮะถ้ามีคนมากดไลค์คอมเมนต์เพื่อนๆเยอะเราก็อาจจะทำแบบนั้นก็ได้ก็ฝากคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้เวลาของเกมเองละเลงข่าวหมดลงแล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะฮะเกมเองละเลงข่าวนะฮะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดชื่อพี่เจมส์หรือเปล่าไม่ใช่ฮะชื่อเกมนะฮะไปแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ